คนรวยเนี่ยนอกจากที่ชอบลงทุนทองกับหุ้นเนี่ยเขาลงทุนอย่างอื่นอะไรกันบ้างไหมคะ
มากมายหลายอย่างเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรเขารวย <laughs> เขาซื้อเพชรพลอย เขาซื้อของเก่าที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้แล้วก็ตั้งโชว์ได้ นาฬิกาเราจะเห็นเลยปาเต๊ะโรเล็กของสะสมต่างๆ จานชาม แต่ในฝั่งการลงทุนเนี่ย คนรวยชอบลง private equity สินทรัพย์ที่อยู่นอกตลาด คือคนรวยเนี่ยสามารถซื้อได้โดยตรงเลยกับบริษัทนั้นๆ เขาสามารถไปดิวได้เลยว่า เอ้ย ผมมีเงินเท่านี้100 ล้าน บอกได้เลยว่าอ่ะเราจะเป็นผู้ถือหุ้น คุณจะให้ผมเป็นดอกเบี้ย หรือคุณจะให้ผมเป็นปันผล อันนี้เขาสามารถคุยแล้วก็ดิวได้โดยตรงนอกจาก private equity เนี่ยเขาก็สามารถที่จะซื้อประกันที่เป็นประกันเขาเรียกว่า prestige สินทรัพย์สูงที่จะปกป้องชีวิตเขา เพราะว่าคนที่รวยๆเนี่ยเขาทำงานแล้วได้เงินเยอะ พอทำงานได้เงินเยอะเนี่ยเขามีความสามารถในการหาเงินได้สูง ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาจากไปก่อนวัยอันควรเนี่ยเขายังขาดค่าความสามารถอีกโอ้โหตั้งเท่าไหร่เนาะ อันนี้เขาสามารถวางแผนแล้วก็ทำทุนไว้ได้เลยสูงๆ เพราะวันหนึ่งเขาก็ได้ส่งต่อให้คนที่เขารักได้เลย แต่การลงทุนทุกอย่างของคนรวยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดในการลงนะ เขาใช้เงินแค่ไม่เกิน 35%เท่านั้นเองในการลงทุนทางเลือกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนนะคะ เราต้องแบ่งเศษเสี้ยวของตัวเองนะ ไปลงอย่าลงทั้งหมด เราต้องกระจายความเสี่ยงไปด้วย